สวัสดีครับ มาคุยกันต่อกับมดป่าทึบนะครับ คลิปนี้จะเป็นมดยิงนะมดป่าทึบที่เป็นมดยิงจะมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือเจ้าทรวงอกสีเหลือง ตัวนี้ผมได้มาแล้วนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือสีเงินสะฮารา ตัวนี้ผมยังไม่ได้ นะครับนะเดี๋ยวจะมาคุยกันคลิปนี้จะมาคุยกันถึงเจ้า2ตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคันไฟขาละเอียดผมยังไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นมดยิงของถิ่นทุรกันดาร นะครับ ยังไม่ได้ นะ เล่นสายยิงแต่มดยิงยังได้ไม่ครบไปได้มดกาด <laughs> อ้าวนะครับ เริ่มที่ตัวที่ผมมีก่อนแล้วกันนะครับทรวงอกสีเหลืองที่ผมมีแล้วผมเปิด skill ครบแล้ว นะ โอเค มันเป็นมดยิงสายฝ่ายสนับสนุน นะครับ ก็คือไม่ได้โจมตีด้วยตัวมันเองตรงๆนะจะเป็นการสนับสนุนเพื่อน นะครับเป็นมด buff นะครับอ่ะมาดู skill 2กันดีกว่าตึ๊บ skill 2ของมันจะบอกว่าก่อนต่อสู้ อันนี้แปลกปกติจะไม่มีก่อนต่อสู้นะ ทีมทั้งหมดในขบวนโอ้ buff เพื่อน ทุกทีมเลย นะครับ buff เพื่อนทุกทีมเลยช่วงระยะมีผล2คืออยู่ตรงแถวไหนก็ได้ นะครับระยะมันถึงไปดูเรื่องระยะ ช่วงระยะมีผลในคลิปช่วงระยะมีผลได้นะครับผมทำไว้แล้วนะ มันบอกว่าในระหว่างการต่อสู้หากขบวนฝ่ายเรา ลงมือก่อน ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มขึ้น 20% แต่หากลงมือ ลำดับ2ลงมือทีหลังนั่นแหละ นะครับความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 20% อ๋อ ก่อนต่อสู้ครับจริงจริง เป็นบัฟที่ ใช้ได้ทันที เป็นบัฟที่มีผลทันทีกับทีมทั้งหมดในขบวนด้วย ไอ้จ้า เป็นเล่นไป โดยที่ ถ้า ทีมของเราเนี่ย ทัพของเราเนี่ยนะครับความไวสูงกว่าอีกฝ่ายนะครับเราจะโจมตีก่อนนะเราจะได้โจมตีก่อน โดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นมดยิงนะ ต้องเป็นมดทหารที่เป็นมดยิงนะครับถึงจะได้เอฟเฟกต์ผลของ buff อันนี้นะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 20% นะและถ้าคุณ อัพดาว2ดาวนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก เป็นเท่าไหร่ถึง 30% เลยนะครับ ถ้าโจมตีก่อนถ้าไวกว่าถ้าเราไวกว่าเขาเราโจมตีก่อนเราได้พลังโจมตีโทษเราได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น นะครับ 20% แต่ถ้าเราโจมตีทีหลัง โดนศัตรูโจมตีก่อน ความเสียหายที่ศัตรูโจมตีเรามาจะลดลง 20% และสามารถเพิ่มได้ถึง 30% เมื่ออัพ 2 ดาว อันนี้แปลกนะครับ ยังไม่เคยเจอ buff ลักษณะนี้นะ มีผลก่อนหลังอะไรนี่ แปลกดีนะครับ แปลกดี ต่อไป skill ที่ 5 นะครับ ปรมาจารย์เลียนแบบ ชื่อแปลกๆ <laughs> มาดูดีกว่า เป็น skill ต่อสู้นะครับ ขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่ก็คือเฉพาะ ขบวนมันเองนะครับ ช่วงระยะมีผล 5 ช่วงระยะมีผล 5 โอเค อยู่แถวหลังสุดก็ได้ ก็เอฟเฟกต์นี้ก็สามารถส่งผลถึง แถวหลังสุดของศัตรูได้นะครับ ไปดูช่วงระยะมีผล เรื่องคลิปช่วงระยะมีผลนะครับ คุณจะเข้าใจตรงนี้ได้มากขึ้นนะ ที่ผมอธิบาย ที่ผมพูดอย่างเงี้ย คุณจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ผมอาจจะแปะลิงก์ช่วงระยะมีผลไว้ที่คำอธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> มีผลเมื่อโอเค พวกมดยิง อันนี้แน่นอน โอกาส 70% ก็คือโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ โอกาสค่อนข้างสูง ที่จะคัดลอก skill ความเสียหายของขบวนเล็ก สายยิงแถวหลังของฝ่ายเรา skill ความเสียหายของ หมายถึง แถวหลังของเราโดนยิงก่อ แล้วปล่อยมัน เอฟเฟกต์จาก skill เพิ่มขึ้นอีก 15% เดี๋ยวนะ อันนี้ทำความเข้าใจก่อน ผมยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้แบบจริงจังนะครับ ความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือว่า มันจะคัดลอก skill ความเสียหาย ของขบวนเล็กสายยิง แถวหลังของฝ่ายเรา ปกติแล้วเนี่ย มดยิงแถวหลังเนี่ย จะโดนตบจนเกลี้ยง เวลายึดหอกันนะไปตีหอกันนะเผาหอกันนะครับ แถวหลังเกลี้ยงก่อน คือเหมือนกับว่าโดน skill จากมดฝ่ายตรงข้ามตบแถวหลังเราจนเกลี้ยงก่อน ไอ้ skill เนี้ย มันมีผลสำหรับเมื่อแถวหลังแล้วโดนโจมตี นี่ เมื่อแถวหลังแล้วโดน skill โจมตีเข้ามานะครับ skill นี้จะ อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะเพราะมัน 70% อาจจะคัดลอกแล้วก็ ปล่อยใส่ ตัวที่โจมตีมันหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าปล่อยใส่ใครนะครับ เอฟเฟกต์จาก skill จะเพิ่มขึ้นอีก 15% โอ้โดนตบ100โจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง115นะครับ เหมือนเขาเรียกอะไร counter attack คือเราก็เจ็บ อีกฝ่ายก็เจ็บนะครับ ถ้าผมอธิบายผิดขอโทษก่อนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่า มันคัดลอกแล้วมันก็ ยิงกลับนะยิงกลับไปนะครับ เพราะไม่ได้บอกว่ายิงให้ใครนะครับ แล้วปล่อยมัน ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่กับตัวหนังสือ อันนี้แปลมานะครับเขาแปลมานะครับ แต่ถือว่าเป็นอีก skill ที่แปลกครับ อีก skill ที่แปลกนะ เดี๋ยวอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันคัดลอกอะไรยังไงแน่ๆนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ โอเค ต่อไป skill ที่ 7 ครับ เป็น skill buff อะไร buff ทีมทั้งหมดในขบวนนะครับ เพิ่มการป้องกัน 60% และเมื่อถึง 7 ดาวก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพิ่มขึ้นได้อีกนะ เพิ่มป้องกัน buff ป้องกัน ต่อไป skill ที่ 8 ครับ ของเหลวกับการรักษา <laughs> เอาไว้ heal เหรอ ช่วงนี้มีผล 2 ขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่ก็คือตัวมันเอง ทัพของมันเองนะครับ ชีวิตของขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายเราทำไมนี่บอกทั้งหมดอ่ะ บวก 20% และทุกครั้งที่ปล่อย skill ซึ่ง เดี๋ยวนะขออนุญาตทำความเข้าใจก่อน คือมัน skill นี้เป็น skill แบบมีผลเลยนะครับ 100% นะครับ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ปล่อย skill เนี่ยยังมีโอกาสอีก 50% โอเค ปล่อย skill แรกครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เลือดก่อนบวก 20% นะครับ และทุกครั้งที่ปล่อยเนี่ยมีโอกาสอีกครึ่งต่อครึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มการป้องกันไปด้วย 25% โอเคนะ เข้าใจป่ะ กับขบวนเล็กฝ่ายเรา โอเค ถ้าสามารถซ้อนทับกันได้ และ trigger effect การรักษาด้วยอัตราการรักษาอีก 100% เอ้ยยะก็คือมีโอกาสครึ่งต่อครึ่งที่จะเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มรักษาให้กับขบวนเล็กของมันเองนะครับ แต่ว่า buff ชีวิตน่าจะเพิ่มให้ทั้ง 3 ทัพเลย <laughs> เป็น skill ที่ซับซ้อนเหลือเกินนะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ ถ้าผิดขออภัยนะ ผมเข้าใจว่าเป็น skill ที่มีผลทันทีนะครับ หมายถึงว่ามีผลทุกรอบอะนะครับ โดยการเพิ่มเลือดให้กับมดทหาร 20% ทุกขบวนนะครับ และยังมีผลยังมีเอฟเฟกต์อีกครึ่งต่อครึ่งก็คือ 50% ที่จะเพิ่มป้องกันให้กับขบวนมันเอง ขบวนของเจ้าตัวเนี้ย อะไรนะทรวงอกสีเหลืองเนี่ยนะครับ 25% แล้วก็รักษาอีก 100% <laughs> ซับซ้อน มดป่าทึบนี่ skill ซับซ้อนมากนะครับ <laughs> แหมถ้ามันมีเป็นเวลาต่อสู้มันเป็นฉาก 3D นะ แล้วมันขึ้นมาว่า skill อะไรออกนะสุดยอดเลยนะ อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่งั้นงง เดาว่า skill อะไรออกบ้างมันทำอะไรบ้างนะครับ งงๆอยู่นะครับ ก็เป็นมดที่เป็นมด buff จริงๆ เป็นมด buff จริงๆครับ สายสนับสนุน สายสนับสนุนนะครับ น่าสนุก เป็นมดสำหรับ PVP ก็คือตีลัง ตีลัง สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ สู้กับผู้เล่นด้วยกัน PVP คือ player versus player ก็คือผู้เล่นปะทะผู้เล่นนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะถ้าจะไปตีตุ่นตีลิ่นนะครับนะอาจจะไม่เหมาะนะครับ อย่างเงี้ยตีตุ่นตีลิ่นมันไม่ต้องมันไม่ตอบโต้เราอะเราไม่ต้องป้องกันก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใช้เลือดก็ได้ เราไม่ต้องฮิวก็ได้ เพราะเราไม่เจ็บ ตีตุ่นตีลิ่นเราไม่เจ็บนะครับ เป็นมดสำหรับ PVP ซะมากกว่านะครับ ลองฝึกอ่าน skill แล้วก็ทำความเข้าใจดูว่ามันเป็นมดสำหรับการกิจกรรมใดนะครับ แต่ทุกตัวเก็บไว้ให้ครบนะครับ 1 คือเหรียญตรา 2 คือลงเขาวงกตถ้าเรามีมดเยอะเราก็สามารถไปชั้นได้ลึกขึ้นในเขาวงกตนะครับ โอเค ผ่านพ้นไปกับเจ้าทรวงอกสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอามาใส่ทับรองดูนะครับ เอามาใส่ทับรองเวลาไปเผาหงเผาหอนะครับ หรืออาจจะลองเล่นในทับหลัก ถ้าไปลงป่าทึบนะครับ ไปลงป่าทึบในรอบหน้า ได้เอามาใช้นะครับ ตึงดี ตึงดี ตัวต่อไปครับ มดสีเงินสะฮารา เป็นทะเลทรายมาเชียร์ผมยังไม่มีครับ ผมยังไม่มี เป็นมดระยะไกลครับ โอ้ย ขอโทษ มือไปโดน เป็นมดระยะไกลครับ ก็คืออยู่แถวหลัง เหมาะสำหรับอยู่แถวหลัง แถว3นะครับ เหมาะสำหรับอยู่แถว3นะครับ ควบคุมทหารที่เป็นมดยิงนะครับ คุมถ้าเอามดอื่นไปใส่ skill ไม่ออกนะครับ มาดู skill กันครับ skill ที่2นะครับ เริ่มกันเลยกับสีเงินซาฮาราสุ่ม1ทีมศัตรูที่อยู่ในระยะมีผล ช่วงระยะมีผล6พิสดาร ช่วงระยะมีผล6 ปกติช่วงระยะมีผลสูงสุดที่เคยเจอก็คือ5ใช่ป่ะ ไอ้ตัวนี้มา6นะครับ ไอเนี่ยสนุกนะครับ มันจะมีผลอะไรนะครับ ไปดูในคลิปช่วงระยะมีผล <laughs> นะครับผมอธิบายไปแล้ว และนอกจากนี้แล้วนะครับ มันยังเกี่ยวเนื่องกับ skill ที่ 8 ของตัวมันเองด้วย นะครับ ช่วงระยะมีผล 6 นี่ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่แถวหลังสุด ช่วงระยะมีผลที่จะโจมตีถึงแถวหลังสุดของศัตรูก็คือ 5 อันนี้ 6 ทำไมต้อง 6 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันก่อนว่า skill มันคืออะไรดีกว่านะครับ มีโอกาส 53% นะครับ ที่จะโจมตี ขบวนเล็กศัตรู 2 ครั้ง ตบเบิ้ล นะครับ แล้วก็ การโจมตีแต่ละครั้งสร้างความเสียหาย 110% และติดเครื่องหมายความเปราะบาง ไว้ 1 ชิ้น เครื่องหมายความเปราะบางคืออะไร เครื่องหมายแต่ละชิ้นจะทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายจาก skill นี้เพิ่มขึ้น 7% โอ้ คือถ้าโดน skill นี้ จะเสียหายเพิ่มอีก โอ้ เหมือนคล้ายๆยันเป็นตาย ของแม่เฒ่าทาริกาใน8เทพอสูรมังกรฟ้านะครับแม่เฒ่าทาริกา เป็น1ใน3ศิษย์ของ สำนักสรานรม <laughs> นอกเรื่องละ นะครับนั้นมียันเป็นตายนี่เหมือนกันมีเอายันไปแปะไว้นะครับ แปะไว้ แปลกดี1ชิ้น ซึ่งสามารถ ซ้อนทับได้อีกโอ้ย จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้การต่อสู้มี8รอบอะถ้ามดยังอยู่ก็ ทับได้8ชั้นนะครับ โดยที่ถ้าคุณอัพดาว2ดาวนะครับคุณจะเพิ่มโอกาสเป็นถึง 80% เป็นเล่น เอ้ย 80% นี่สูงมากนะครับถึงจะไม่ร้อยแต่มันก็ถือว่าสูงมากเป็นโอกาสที่สูงมากครับ แล้วก็ยังสร้างความเสียหายได้ถึง 250% ตบเบิ้ลด้วยนะ ตบเบิ้ลด้วยนะแล้วก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกด้วยยันเป็นตาย 12% อีกทุกรอบที่ได้สู้กัน โอ้โหตึงครับ ตัวนี้ตึง ตึงตึงเลย สีเงินซาฮารานี่ตึง skill แรกก็ตึงมาแล้วไอ้โทษ skill ที่2ก็ตึงแล้วนะครับต่อไป skill ที่5ครับ ปุ๊บ skill ชื่อแสงสีเงินกระพริบ นะครับ ต่อสู้นะครับสุ่ม3ศัตรู ที่อยู่ในระยะมีผลโอ้โหตบหมู่อ่ะแม่ต้องมาสุ่ม3ทีม ตบหมดนะครับตบหมู่นะช่วงนี้มีผล6อ่ะ6มาอีกแล้วนะครับเดี๋ยว skill ที่8จะเป็นตัวบอกว่าทำไม ช่วงระยะมีผลของเพื่อนๆถึงเป็น6นะครับแล้วก็มีคำอธิบายอยู่แล้วใน คลิปช่วงระยะมีผลนะครับคุณลองไปดูเอานะ มีโอกาส 52% ที่จะสร้างความเสียหาย 76% ซับซ้อนชิบหาย ก็คือมีโอกาสอาจจะครึ่งๆอ่ะ นะครับ มีโอกาสครึ่งๆอาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้ skill นี้ แต่ถ้าออก มันจะโจมตี 76% กับ ทุก ขบวนทัพของศัตรู นะครับเนี่ยกับขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายศัตรู โดยที่เมื่อคุณอัพดาวนะครับเท่าไหร่ อัพดาว 5 ดาวนะครับ จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 70% แล้วก็พลังโจมตีโทษความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 180% ตบหมู่ครับ มันอาจจะดูตัวเลขน้อยแต่มันตบหมู่คุณคูณ 3 ไปดิ นะครับคุณคูณ 3 ไปแล้วโอกาสสูงมากขึ้นนะครับ จาก 52 กลายเป็น 70 ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะครับ ถือว่าสูงอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ <laughs> เอ้า ต่อไป skill 7 ครับ skill 7 เป็น skill คำสั่งให้มีผลให้กับทีมทั้งหมดในกระบวนนะครับ การโจมตีของมดยิงเพิ่มขึ้น 24% เพิ่มโจมตี และเพิ่มได้ถึง 100% เมื่อคุณทำ7 ดาว ว้า 7 ดาวคือ 2 ดาวแดงนะครับ เป็นเล่นไป เป็นเล่นไป เฮ้ย ไม่น้อยนะ ต่อไป skill 8 ครับ skill 8 มีชื่อว่าการโจมตีระยะไกลนะครับ ก่อนต่อสู้อีกแล้ว มีผลก่อนต่อสู้อีกแล้วนะครับ มีผลก่อนต่อสู้อีกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า speed ไม่มีผลกับ skill นี้ ก็คือ มันออกเลยก่อนต่อสู้ เหมือนกับทรงอกเหลืองใช่ไหมมี skill บอกก่อนตอนต่อสู้ด้วยอันหนึ่งใช่ไหมครับ ไปดูย้อนดูได้นะ ต้นคลิปนะครับ กำหนด 1 ครั้งในแต่ละรอบ มีโอกาส 32% โอกาสไม่สูงเท่าไหร่นะครับ 1 ครั้งในแต่ละรอบ มีทั้งหมด 8 รอบก็ว่ากันไป รอบหนึ่งออกได้ครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ คือ 32% ให้ระยะ ห่างตำแหน่งของขบวนเล็กฝ่ายเราบวก 1 เมื่อสร้างความเสียหายทุกๆ 1 ระยะห่างขบวนเล็กเป้าหมาย ฝ่ายศัตรูความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 5% โอเค โอเค และเมื่อคุณอัพ 8 ดาวนะครับ ก็คือ 3 ดาวแดงนะครับ โอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็น 70% โอ้ยไม่น้อยนะครับ จาก 32 เป็น 70% นะครับ โอ้ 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 ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ skill นี้ ตบ 10 ครั้งออก 7 ครั้งอ่ะ เอางี้ดีกว่า นี่คือ 70% นะครับ นะ แล้วก็นี่ไงก่อนต่อสู้ครับ ไอโอกาสเนี้ยนะครับมันจะมีผลก็คือถ้าติดนะถ้า skill ออกว่างั้นเถอะ skill คืออะไร ให้ระยะห่างตำแหน่ง ของขบวนเล็กฝ่ายเราบวก1อันนี้มีอธิบายในช่วงระยะมีผล ก็คือถ้าคุณอยู่แถวหลังสุด มันจะบวก1ถอยไปอีก1แถว1 1 1 1แถวอะใช่ ถ้าศัตรูมีระยะโจมตีแค่5แล้วอยู่แถวหลังสุดของเขา ตบไม่ถึงครับ ตบไม่ถึงเจ้าสีเงินซาฮาราตอนที่ skill นี้ออก นะครับแล้วมันออกก่อนต่อสู้ครับ เข้าใจความหมายป่ะถ้าออกปุ๊บแล้วติด อีกฝั่งหนึ่งถ้าไม่ใช่มดซาฮาราเหมือนกันผมขอเรียกย่อๆแล้วกันถ้าไม่ใช่มดซาฮาราเหมือนกัน ตบไม่ถึงครับ หรือถ้าไม่ใช่มดระยะไกลช่วงระยะมีผล5แล้วอยู่แถวกลาง ตบไม่ถึงครับ ที่สำคัญคือ skill นี้เนี่ย ตัวเองต้องถอยหลังใช่ไหม มันอาจจะทำให้ตบไม่ถึงแถวหลังศัตรู ถ้ามีแค่5พอกันนะครับ อีกฝ่ายตบเราไม่ถึงเราก็ตบตัวหลังสุดเขาไม่ถึงเหมือนกันถ้าซาฮาร่าอยู่แถวหลังสุด ของฝ่ายเรา อาจจะต้องไปดู <laughs> พูดซ้ำอีกหลายรอบนะครับไปดูคลิปเรื่องของช่วงระยะมีผลทำความเข้าใจซะนะครับอันนี้ผมพูด ปากเปล่าแห้งๆนะครับคุณอาจจะนึกไม่ออกนะครับกับเรื่องของ skill นี้นะครับ เมื่อมันบวก1แล้วมันอยากจะตบให้โดนแถวหลังสุดของศัตรู มันจึงมี skill ที่2ช่วงระยะมีผล6 skill ที่5ก็ช่วงระยะมีผล6ขึ้นมาครับ นั่นหมายความว่าต่อให้มันอยู่แถวหลังสุดมันก็สามารถตบถึงแถวหลังสุดของ ศัตรูได้ นะครับแม้ตัวมันจะ ถอยมาแล้ว1 step ก็ตาม1ก้าวก็ตาม เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ นะก็คือตัวมันถอยออกมา1แต่มันก็สามารถระยะมีผล6ระยะมีผลมันเพิ่มมา1อยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่า skill ก็ออกถ้า skill ออกเราก็ยังตบชาวบ้านได้อยู่นะครับซับซ้อนหน่อยซับซ้อนหน่อยผมใช้คำว่าตึงตึงเลยตัวนี้ ตึงตึงเลยครับมี skill อะไรแบบนี้นี่ตึงมาก แต่ผมยังไม่มีไง <laughs> ไม่เป็นไร ตามใจ โอเคครับ เพื่อนๆคงจะทำความเข้าใจกับมดสีเงินซาฮาราได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับส่วนเรื่องในช่วงระยะมีผล6เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อธิบายเรื่องของช่วงระยะมีผลไปให้นะครับก็ถ้ายังไม่เข้าใจลองดูคลิปช่วงระยะมีผลแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จักมด ยิงป่าทึบกันมากขึ้นแล้ว นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามมาจนจบนะครับถ้าชื่นชอบก็กดถูกใจถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ามดลำเลียงป่าทึบจ้า